ดูวิธีการเซตเครื่องของเครื่องเล่น Blu-ray LG นะครับนี่ใช้รีโมทนะครับนี่หน้าจอครับผมถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเซตดูนะครับ การเซตเครื่องนะครับ ก็ต้องมาที่ setting นะครับอยู่ขวาสุดนะครับนี่เลื่อนมาเลยนะครับเลื่อนลูกศรตรงนี้นะครับนี่ลูกศร ซ้ายขวา นี่ครับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับขึ้นลงขวาซ้ายแล้วก็ enter ตรงนี้อย่างเช่น เราเลื่อนมาที่ตั้งค่านะครับเลื่อนลูกศรมานะครับขออภัยไปยิงใส่ทีวีมันต้องยิงใส่เครื่องตรงนี้นะครับนี่ครับ ขวาสุดนะครับเลื่อนมาที่คำว่าตั้งค่า ในภาษาอังกฤษจะเขียนว่า setting นะครับเลื่อนมาเลยครับแล้วก็ enter ไป มาที่หน้าจอก่อนเลยนะครับอันดับแรกมุมมองถ้าจอทีวีเราเป็นแบบ 16:9 นะครับก็คือเป็นทีวี LED LCD รุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับenter เข้าไป อันนี้เป็นแบบต้นฉบับอันนี้แบบเต็มนะครับเอาแบบเต็มจะดีที่สุดนะครับ เอาแบบเต็มไม่ว่าเราจะดูผ่าน VCD ดูผ่านอะไรมันก็จะเป็นเต็มจอนะครับ ความละเอียดนะครับก็ จะเอาสูงสุดก็คือ 1080p ก็ได้นะครับล่างสุดนะครับแต่โดยปกติก็ตั้งอัตโนมัติก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ตั้งอัตโนมัติไว้เลยนะครับ การกำหนดสีพวกนี้แล้วแต่ใครชอบนะครับจะเป็น RGB ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับตั้งแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับ หรือใครจะตั้งแบบตัวเดิมๆมันมาแบบนี้ก็ได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คำแนะนำหน้าเมนูเปิดไว้ก็กลับมาภาษานะครับ เมนูแสดงผลผมตั้งไทยไว้หมดเลยนะครับเมนูแสดงผลก็ ไทยนะครับเมนูดิสนะครับเมนูดิสก็ไทยเสียงดิสก็ไทยนะครับเอาเสียงภาคไทยนะครับ คำบรรยายก็จะปิดไว้หรือเปิดไว้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับปิดถ้าเราปิดไว้เราก็สามารถที่จะไปกดใน Audio เวลาเราดูหนังกดที่คำว่า Audio ได้ขออภัยกดที่คำว่า Subtitle ได้นะครับคุณผู้ชมครับตัวคำบรรยายก็คือ Subtitle เราสามารถที่จะมากดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมดูก่อนตรงไหนนะครับ Subtitle นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนี่ครับเนี่ย นี่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Subtitle เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ เราสามารถที่กด Subtitle ตรงนี้เสียงก็ตรงนี้จริงๆเรามากดในนี้ได้เลยก็ได้แต่อันนี้เซตไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็มาที่เสียงนะครับ เสียงก็คือ Audio Output นะครับตอนนี้ผมใช้แค่ทีวีเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งเป็น PCM Stereo ไว้นะครับนี่ครับ PCM ถ้าใครมีหลายๆช่องก็เลื่อนลงมาตรงนี้ก็ได้ PCM หลายช่องหรือจะเป็น DTS Encode นะครับหรือ Bitstream Bitstream ก็คือมาตรฐานทั่วๆไปของระบบ Dolby Digital นะครับหรือว่า DTS ใช้ Bitstream ได้นะครับ นี่ครับในขณะนี้ผมเปิดแค่ลำโพงในทีวีก็เพราะฉะนั้นก็เอาไว้ที่สเตอริโอได้เลยถ้ามี home theater มีแอมขยายต่างๆก็แล้วแต่นะครับมา bitstream ก็ได้นะครับ เซตเองได้นะครับ แต่เพราะฉะนั้นนะครับผมจะเอาแค่สเตอริโอนะครับ ความถี่นะครับตั้งไว้กลางๆก็ได้นะครับ ความถี่ RCM จะอัตโนมัติหรือจะปิดก็ได้นะครับตั้งอัตโนมัติไว้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ล็อกนะครับก็ไม่มีรหัสผ่านนะครับ ไม่ล็อกนะครับ อื่นๆนะครับไม่มีอะไรนะครับ อื่นๆล็อกกับอื่นๆอย่าไปแตะมันเลยนะครับ แตะแค่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับ แตะแค่หน้าจอแล้วก็ภาษา language นะครับ อันนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับ ถ้าระบบเสียงก็ไปจัดการเอาเองนะครับ ใครมีแอม Hi-Fi Stereo หรือเป็นพวกระบบ Dolby Digital Pro Logic หรือว่า DTS หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปเซตเอาเองนะครับ ตัวนี้ ถ้าจะใช้เป็น 5.1 Dolby Digital ก็มาที่ Bitstream นะครับ ล่างสุดหรือ DTS Re-encode ได้เลยนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้แค่นี้นะครับ นั่นก็คือการตั้งเสียงการตั้งค่าของระบบ ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ ยี่ห้อ LG นะครับ ตัวนี้เป็น Blu-ray Disc LG ตัวเล็กๆนะครับ นี่มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นั่นก็คือการตั้งเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่แผ่นเข้าไปดูนะครับ ทีนี้ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ เป็นแผ่น Blu-ray นะครับ แผ่น Blu-ray ภาพยนตร์จีนนะ ผมทดสอบดูนะครับ ใส่แผ่นเข้าไป1แผ่นนะครับ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอมันก็จะ ทำการหมุนๆอยู่แบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าจอก็หมุนๆแบบนี้นะครับ ปึ๊บนี่ครับมาแล้วนะครับ มันก็จะเล่นแล้วนี่ครับเล่นแล้ว เล่นแล้วนะครับ ผมทำการทดสอบให้มัน เล่นแผ่น นี่ครับมาแล้วครับ Blu-ray Disc นะครับ มีโลโก้ของ Blu-ray Disc ขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ก็เล่นแล้วนี่ครับเล่นแล้วครับ นี่ครับเล่นแล้ว เราก็สามารถที่จะกด play ได้เลยนะครับ มีเมนูในนี้นะครับนี่ครับ กด play ได้เลยนะครับ กด play แล้วมันก็จะเล่นนะครับ กด play ได้เลยนี่ครับเล่นละ นั่นก็คือการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับการทดสอบของการเล่นแผ่น Blu-ray Disc ของเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ ภาพสวยนะครับ แม้ว่า ทีวีตัวนี้จะเป็นแค่ HD นะครับ ไม่ถึงกับ Full HD นะครับ แต่แผ่นก็คือ Full HD นะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับใช้ได้นะครับ นี่ครับภาษานะครับ มันสามารถที่จะกดเลือกได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นภาษาในการเลือกนะครับ ให้เรากดเลือกได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คำว่า language นะครับ ตรงนี้ audio นี่เอง audio นะครับ กดไปเลยภาษา ภาษาที่ 2 ก็คือ Chinese multi channel ที่ 3 ก็คือภาษาไทยนะครับ อันที่มี3ภาษาให้เลือกนะครับ ผมเลือกไทยก็แล้วกันนะครับ ผมเลือกไทย หลังจากที่เลือกแล้วก็มาเลือกซับไตเติลตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครอยากอ่านซับไตเติลนะครับ ซับไตเติลก็มีหลายภาษาดูมีภาษาอะไรบ้างChinese Chinese อีกนะครับ English นะครับมีแค่ 3 นะครับเพราะฉะนั้นผมเลือกเป็น English นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเลือกเป็น English ไว้นะครับ ผมเลือกเป็น English ไว้ นั่นก็คือการเล่นแผ่นของเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ LG นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ